วันนี้ครูหนุนเอาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการฝังเข็มแล้วก็การครอบแก้วมาฝากกันนะคะ เพราะเพิ่งไปทำมา I have a backache ก็คือแบบปวดหลังมากนะคะ เลยเอาคำศัพท์มาฝากเผื่อแบบใครไปทำแล้วอยากจะเล่าให้เพื่อนต่างชาติฟังนะคะ acupuncture ก็คือฝังเข็ม acupuncture ส่วนของการครอบแก้วเนี่ยเขาเรียกว่า cup นะคะ cup ก็คือเป็นแก้วใช่ไหมคะ cupping therapy ก็คือการบำบัดด้วยการใช้แก้วนะ ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือมันจะมีสีของหลังจากที่เรา cupping ไปแล้วค่ะ ที่เราใช้ครอบแก้วเนี่ยมันจะมีสีที่ต่างกัน แล้วก็จะทำให้รู้ว่าสุขภาพเราเป็นยังไงนะคะ ก็มี cupping colors แล้วก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจที่อาจจะไปเจอใน reading ก็ได้ หรือว่าในชีวิตประจำวันก็อาจจะเจอได้เวลาเราจะพูดเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดนะคะ สีแรกค่ะ healthy blood circulation ก็คือระบบไหลเวียนเลือดปกติดีนะคะ blood แปลว่าเลือดนะไม่อ่านว่า blood นะ blood circulation คือการไหลเวียน blood circulation คือการไหลเวียนของเลือด healthy ก็คือดี ส่วนภาพที่สองเนี่ยเป็น moderate stagnation stagnation ก็คือปวดเมื่อยนะคะ moderate ก็คือปวดเมื่อยปานกลางนั่นเอง ส่วนต่อมาที่สีเข้มหน่อยเป็น severe แปลว่ารุนแรงนะคะ severe stagnation ก็คือแบบปวดกล้ามเนื้อรุนแรงเรื้อรัง ถ้าเกิดหลังจากครอบแก้วไปแล้วมีสีแบบนี้แสดงว่ารุนแรง ซึ่งครูหนุนก็จะมีทั้งสองสีเลยมี moderate แล้วก็มี severe จะมีบางส่วนตรงไหนที่มันตึงๆ มากๆ จะเป็น severe ก็คือรุนแรงนะคะอ่ะส่วนอันต่อมาเนี่ยไม่มีมั้ง <laughs> Qi blood deficiency นะคะอ่ะ Qi นี่น่าเป็นภาษาจีนนะคะเป็นลมปราณส่วน blood deficiency ก็คือว่ามีเลือดมันมีบกพร่องนะ deficiency ก็เป็นคำศัพท์ที่อาจจะเจอในพวกวิชาการนะคะก็คือมีการบกพร่องของเลือดนะคะส่วนอันล่างสุดนี่แอบน่ากลัวนะคะ toxins accumulation นะคะก็คือเป็นเป็นพิษอะ toxin ก็คือเป็นพิษเลือดมันขัดมันคั่งอะนะคะมีความเย็นสะสม ก็เลยเอาคำศัพท์มาฝากกันนะคะเห็นมีนะคำน่าสนใจคำว่าฝังเข็มพอเพื่อนถามแล้วก็นึกไม่ออกเออเผื่อใครอยากรู้นะคะ acupuncture ส่วนการครอบแก้วก็คือเรียกว่า cupping therapy นะคะสุขภาพดีเรียก healthy เลือดก็ blood นะคะ blood circulation คือระบบไหลเวียนเลือดเนาะ moderate ปานกลาง severe รุนแรง stagnation ก็แปลว่าความเมื่อยล้านะคะก็รักษาสุขภาพกันนะคะ ถ้านั่งนานๆก็ลุกขึ้นมายืนบ้าง วันนี้คุณก็เลยลองยืนสอนดูนะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ คอมเมนต์กันไว้หน่อยนะคะ ว่าเคยไปฝังเข็มหรือครอบแก้วกันไหมมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝังเข็มคือ acupuncture แล้วก็ครอบแก้วก็คือ cupping therapy นั่นเองค่ะ บาย.